ช่อง เจ็ด HD ร่วมกับบริษัท Kantana Group และบริษัท KantanamotionPictures จำกัด เสนอ Fantastic Journey มีคำกล่าวว่าชีวิตคือการเดินทาง การเดินทางก่อให้เกิดความทรงจำ และความทรงจำก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงผู้คนไว้ด้วยกัน และนี่คือเหตุผลที่เราควรเริ่มต้นออกเดินทาง และใน Fantastic Journey วันนี้แขกรับเชิญก็คือ พลอย พลอยไพลิน อินฟลูเอนเซอร์สายลุย ที่จะต้องเดินทางร่วมกับเพื่อนสาวที่ติดตามกันมานาน อย่างนาราเทพนุภา เพื่อสร้างความทรงจำใหม่ร่วมกัน ซึ่งแน่นอนจุดหมายแรกของทั้งสองคน ก็คือต้องเดินทางไปยังสถานีกลางบางซื่อ เพื่อตามหาเบาะแสในการเดินทางแรกก่อนค่ะ
ปกติเราเป็นคนที่ไปไหนไปกันชอบเที่ยวแบบลุยๆ แบกเป้เที่ยวเหนือจรดใต้ ซึ่งส่วนใหญ่อะเราจะไปกับเพื่อน แต่ถ้าไม่มีใครว่างก็ไปคนเดียวได้สบายมาก เพราะการเดินทางเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้ว
นัดกับพลอยไว้นะคะ ที่สถานีกลางบางซื่อค่ะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่านี่เราจะไปทางไหนเนี่ยพิงค์
นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นทางด่วนไปเลย
ขึ้นทางด่วนเนาะโอเคดีมันก็จะเร็วหน่อยนะจ๊ะโอเคไปค่ะ
นาราเองเป็นคนไม่ค่อยได้ไปไหนเลย เพราะว่าป๊าห่วงมาก ยิ่งการเดินทางโดยใช้รถสาธารณะป๊ายิ่งเป็นห่วงใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยป๊าจะเป็นคนคอยขับรถไปรับไปส่ง และอีกอย่างนะคะ นาราขับรถไม่เป็นด้วย นี่เลยเป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะ นานๆครั้งป๊าจะปล่อยออกมาเที่ยวที
เป็นไงบ้าง
โอ้ยดีไม่เจอตั้งนาน
นานดิครึ่งปีได้มั้ง
โอ้
เป็นไงสบายดีปะ
เอาดี
ทันใดนั้นเอง คุณพี่เจ้าหน้าที่ก็เดินถือกล่องที่น่าสงสัยเข้ามาหาทั้งคู่ค่ะ
เนี่ยครับเบาะแส
ไหน
โอ้ย โอ่ง ราชบุรี
และเบาะแสแรกในการเดินทางของพลอยและนารา ก็คือโอ่งมังกร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์จังหวัดราชบุรี แต่จะเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเขาทั้งสองคน พวกเขาอาจจะยังนึกไม่ออก ฉะนั้นอย่างแรกก็ต้องไปให้ถึงราชบุรีซะก่อน ซึ่งวันนี้คุณพี่เจ้าหน้าที่ก็ยังใจดี แนะนำให้ทั้งสองคนเดินทะลุไปยังสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อ เพื่อนั่งรถไฟไปราชบุรีค่ะ
เปิดกระจกได้ลองเปิดดูดิ
ไม่แล้วมันเปิดได้จริงปะเนี่ย
เปิดได้เปิดได้
ทำยังไงอ่ะ ไม่ใช่
ข้างบนข้างบนไม่ไม่เราต้องดึงลงมาแรงๆ
ทำไงอ่ะ ดึงอันนี้เหรอ
เราต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ดึงใช่
เฮ้ยทำไมเหมือนคนไม่มีแรงเลยอ่ะ ไม่เห็น ยังไงอ่ะ
มันดึงไม่ได้เราเราเล่นเราเรา
อ้าวจริงเหรอ
ใช่
อ้าว
โดนพี่เขาแกล้งแล้วแหละ
พี่เขาแกล้งหนูอีกแล้ว
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของนาราเลยนะ กับการขึ้นรถไฟแบบนี้ รู้สึกตื่นเต้นมากๆ ยิ่งเวลาได้มองวิวสองข้างทางแล้วด้วย มันเป็นภาพที่เราไม่มีทางได้เห็นจากการเดินทางแบบอื่นเลย
ถึงแม้เราจะมีประสบการณ์การเดินทางด้วยรถไฟอยู่แล้ว แต่ทุกครั้งที่เดินทางมันก็จะเจอทิวทัศน์ใหม่ๆ ได้สัมผัสอะไรใหม่ๆ นอกจากนั้นเพื่อนร่วมเดินทางก็เป็นส่วนสำคัญทำให้เราอ่ะไม่เคยเบื่อการเดินทางเลย ยิ่งครั้งนี้นะเพื่อนร่วมทางก็คือนารา เราก็ยิ่งตื่นเต้นว่าเราสองคนจะได้เจออะไร จะได้เกิดความทรงจำอะไรใหม่ๆร่วมกันบ้าง
ปกติพลอยเดินทางรถไฟตลอด
ไม่ตลอดก็จะเป็นแบบเครื่องบินบ้างรถไฟบ้างอะไรแต่ถ้ารถไฟมันจะดูที่แบบเราอยากได้บรรยากาศไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ดูที่แบบปลายทางว่าแบบถึงเจ็ดโมงเช้าเราสามารถแบบนอนแล้วก็ถึงได้เลยอะไรเงี้ยก็ดูแบบตารางเวลาด้วยอะไรเฮ้ยจริงๆต้องไปลองรถตู้นอนด้วยใช
ใช่ไหมล่ะ อ๋อ ไอ้บ้า จริงเหรอก็คือเราเราสามารถมันมันจะเป็นที่นอนเลยอะ
่ ใช่ใช่คือมันจะเป็นเก้าอี้แบบเข้าหน้าไอ้หันหน้าเข้าหากันแล้วทีเนี้ยพอกลางคืนอ่ะเขาจะแปลงเป็นที่นอนก็จะแบบตื่นมาก็จะเห็นวิวข้างทางอะไรเงี้ย
หันหน้าขอกัน อ๋อ เฮ้ย
ดีมากดีมากใช่
ใช้เวลาไม่นาน ตอนนี้ทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงสถานีรถไฟราชบุรีค่ะ
แต่เริ่มหิวแล้วอ่ะ
กินข้าวไหม นี่ก๋วยเตี๋ยวปลารถไฟราชบุรี เอาไหม เอาปะ
ได้นะ
ปลาปลา
กินอะไรดี
ไม่รู้มีก๋วยเตี๋ยวปลา
ก็
ครับ สวัสดีครับก๋วยเตี๋ยวรถไฟราชบุรีครับสองจานนะครับ
สวัสดีค่ะเอา ได้ค่ะ
ได้ครับ
ไม่เอาผักอันหนึ่ง
ไปผักหนึ่งชิ้นหนึ่งจานนะครับรับทราบครับ
เออแล้วทำไมแกไม่กินผัก
ระวางของกล่อง
ไม่รู้ไม่ได้กินตั้งแต่เด็กเลยไงแบบว่าเออ
จริงเหรอแล้วที่บ้านบังคับปะแบบพลอยกินผักมั้งสิพลอยกินผักอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้บังคับนะเออ
จริงเหรอก็ไม่
ครับวันนี้ไม่ผักครับ
ไม่มาแล้ว ว้า
โอ้ย
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว
ว
ขอบคุณค่
รถไฟครับ
เฮ้ยน่ากินจัง
ะ โอ้ my อะไร
ครับมา
อืม
อย่างเงี้ย
พร้อมกรอบหมดแสนเลยครับ
โอ้
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไปไหนอีกแล้วอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยน่ารัก
โอ้ย คือยังไงอ่ะแล้วอันนี้คือจะให้ไปไหนอะคะ
และเบาะแสที่สองก็คือ กล้องถ่ายรูป ซึ่งมันจะมีความหมายอะไร ตอนนี้พวกเขาอาจจะต้องลองปรึกษากันเรื่องจุดหมายต่อไปกันก่อนค่ะ
ปกติพลอยถ่ายรูปไหม
ก็ถ่ายถ่ายถ่ายคนถ่ายวิวถ่ายทุกอย่างถ่ายอะไร
ฉันก็ชอบถ่ายรูป เออฉันชอบถ่ายพวกแบบดอกไม
เออ ธรร้มชาติอะไรอย่างงี้
อะไรอย่างเงี้ยเออชอบชอบอยู่กับแบบสีเขียวๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเราไปไหมถ่ายดอกไม้
เออ หรอ
เออ
นี่คือเราเลือกได้เองเหรอไม่รู้ว่าที่นี่เขามีไหมอ่ะถามถามดีกว่าเออพี่ครับ
มีป่ะ ไม่รู้
ครับ
ถามหน่อยได้ไหมคะที่ที่ราชบุรีนี่เขามีแบบว่าสวนดอกไม้หรืออะไรที่มันเป็นแบบทุ่งๆหรือว่า ดอกไม้เยอะๆอย่างเงี้ยมีไหม
ครับมันมีหลายจุดเลยนะครับ แต่เราก็มีที่แนะนำนะครับ
อ๋อ
ไปที่สวนผึ้งออคิด
ไกลไหมอะคะจากตรงนี้
ก็ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณชั่วโมงครึ่งครับ
ไปยังไงได้บ้างอะคะ
ต้องมีเหมารถไปครับ
งั้นงั้นถ้าหนูฝากพี่แบบว่าเรียกให้ได้ไหมคะพี่ฝึกให้
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับยินดีครับ
ได้ อ๋อโอเคค่ะ
ขอบคุณค
ครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
่ะ
นะครับ
ทั้งตัวนาราและพลอยต่างคนต่างก็ชอบถ่ายรูป ซึ่งนาราก็ชอบดอกไม้ นั่นจึงเป็นตัวเลือกให้ง่ายขึ้น ทั้งสองคนตกลงกันได้แล้วว่า จุดหมายต่อไปก็คือสวนผึ้งออคิด แล้วพลอยและนาราจะไปสร้างความทรงจำอะไรกันต่อที่สวนกล้วยไม้ ติดตามชมช่วงหน้าค่ะ ช่วงที่แล้วเบาะแสแรกนำทางพลอยและนาราไปสู่จังหวัดราชบุรี จากนั้นก็ได้รับเบาะแสที่สองก็คือกล้องถ่ายรูป พวกเขาจึงตกลงกันว่าจะไปที่สวนผึ้งออคิด
มันสวยมากเลยนะ
เยอะมาก
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เป็นเจ้าของที่นี่หรือเปล่า
ใช่ครับ
โอ
โอ้ย้พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเล็กครับ
พี่เล็กโอเคค่ะหนูนารานะคะ
อืม ใช่
พลอยนะคะแล้วอันนี้พี่ทำมากี่ปีแล้วอ่ะมันดูแบบใหญ่มาก
ใช่ อืมที่นี่เราทำมาประมาณยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีแล้วอันนี้คือเรามีขายด้วยไหมคะแบบว่า
ขายทุกต้น
เอาอย่างต้นนี้ขายเท่าไหร่คะสมมติว่าถ้ามีคนมาขอซื้อ
ตัก หนูหนูคิดว่าต้นเท่าไหร่
สามพัน
โอ้ร้อยเดียว
เฮ้ยสวยอย่างนี้อะนะหนูคิดว่าแพงแน่เลย
จ้า
อันนี้หนูขอเดินดูไปเรื่อยๆได้ไหมคะ
หกไร่เดินให้เต็มที่เลย
หกไร่เลยเหรอคะ
จ้า
ฮะ
แต่หนูอยากรู้ว่าคุณลุงอยู่ที่นี่มานานแล้วหรือยังคะหรือเป็นคนราชบุรีหรือเปล่า
ของคนกรุงเทพครับ
อืม อ้าวคนกรุงเทพเหรอคะ
อยู่ประชาชื่น
อ๋
อ๋อ
อ่าแต่ก่อนก็
อ
ประชาชื่น
ทำงานอยู่มติชน
อ๋อทำเป็นสำนักข่าวอย่างนี้เหรอคะ
ใช่เป็นช่างภาพอาชญากรรม
อืม ฮะ ช่างภาพอาชญากรรมหนูอยากรู้ว่าไอ้จังหวะที่คุณลุงแบบจะแบบพลิกตัวเองแบบหนีจากกรุงเทพมาอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยตอนนั้นคิดอะไรอยู่แบบว่าแบบตัดสินใจยังไงมีความกลัวบ้างไหมคะ
ใช่ พอช่วงนั้นผมก็มาทำข่าว
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีมีเพื่อนอยู่แถบนี้อยู่แล้วเพื่อนก็เลยแนะนำว่าเออลองมาซื้อที่แถบนี้ดูไหมเออมาดูดูเออบรรยากาศมันก็ดีนะ
อ๋อ อืม
แล้วตอนนั้นคิดไหมคะว่าแบบว่าเราจะปลูกแบบกล้วยไม้ทั้งแน่ๆโอ้โห
ลงกล้วยไม้อย่างเดียวเลย
ถ้าอย่างนั้นแบบไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวหนูจะขออุดหนุนคุณลุงคนละต้นดีไหม
อ๋อ ได้เลยได้เลยเอาทั้ง
เออได้
ได้ค่ะเอ้ย
สวนก็ได้
อุ้ยจริงเปล่าคุณลุง
จริงเหรอคะ หนูเอาที่มันเป็นแม่พันธุ์นะ
งั้นหนูเอาหมดเลยนะ
พอได้ฟังเรื่องของลุงเล็กก็แอบประหลาดใจอยู่เหมือนกันนะที่คุณลุงตัดสินใจทิ้งชีวิตจากกรุงเทพมาปลูกกล้วยไม้แล้วก็ใช้ชีวิตที่นี่ นาราเองก็เคยคิดอยากมาใช้ชีวิตเงียบๆเหมือนกันได้อยู่กับดอกไม้แบบนี้มันก็คงเป็นสิ่งที่คุณลุงเล็กชอบมากนาราก็เหมือนกันนะเชื่อว่าแค่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบชีวิตก็มีความสุขมากแล้ว
อึ้งกับลุงเล็กเหมือนกัน เพราะการปลูกกล้วยไม้เนี่ยมันแตกต่างจากชีวิตเดิมของลุงมาก และการได้มาที่เนี่ย นอกจากจะทำให้เราเจอลุงเล็กแล้ว ก็ทำให้เรากับนาราได้เจอจุดร่วมอย่างหนึ่งที่เหมือนกันด้วย รูปถ่ายคือสิ่งที่บันทึกความทรงจำได้ดีที่สุด เวลามาดูรูปเมื่อไหร่ ก็จะทำให้เราได้ถึงโมเมนต์นั้น
ค่ะหนูได้มาแล้ว
ได้แล้วค่ะ
เอาเลยเอาเลย
ค่ะ
ถูกใจหรือเปล่า
ต้นนี้ค่ะถูกใจค่ะแต่ว่าอันนี้เท่าไหร่คะประมาณ
เอาเลย ให้ให้ไปเลี้ยง
ฮะ
ให้ไปเลี้ยงเลย
พูดเป็นเล่นคุณลุงจริงเห
จริง
จริงปะเนี่ย
รอ
นานๆมาทีให้ไปเลี้ยงถูกใจไหม
แต่หนูจะเลี้ยงมันอย่างดีค่ะ
อ่าจ้า
น่ารักมากเลย
ขอบคุณนะคะคุณลุงขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีโชคดีโชคดีจ้าโชคดี
พลอย
เฮ้ย ไปเปิดไปเปิดไป
และเบาะแสที่สามก็โผล่มาให้แบบไม่ทันได้ตั้งตัว
ไอ้อันนี้มันคือไอ้นี่สมอบกใช่ไหมมันคือที่กางเต็นท์ปะใช่ไหม
เบาะแสที่สามสมอบกจะเกี่ยวข้องอะไรกับการเดินทางไปยังจุดหมายต่อไปของพวกเขากันนะ
ต้องไปยังไงวะมาแคมป์
เหมือนรู้สึกตอนผ่านมามันจะมีอะไรแคมปิ้งแถวๆนู้นนะ แบบใกล้ๆแถวๆเนี้ย
เอ
เมื่อกี้เหมือนเห็นอ่ยู่
อ อะไรโนโนที่อยู่ฝั่งซ้ายมือตอนที่เราไป
อืม เออใช่ใช่ใช่เห็นแต่ว่าแต่ว่าเห็นว่ามันเป็นลานกางเต็นท์หรือว่าแคมปิ้งอะไรสักอย่างไม่รู้
จำไม่ได้อ่ะ ใช่เราเราก็เห็นไอ้ป้ายแคมปิ้งแต่ว่าไม่รู้ว่ามันมันเรียกว่าอะไรอ่ะ
เออ มา เดี๋ยวพาโบกรถ
ฮะ
ติดรถแถวๆเนี้ยแล้วก็ให้เขาไปส่งตรงนู้นนิดเดียว
เฮ้ยถามจริง
ได้ได้
ได้เหรอ
ไง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอดีว่าหนูเห็นแคมปิ้งอยู่ตรงแถวๆนู้นน่ะหนูอยากจะติดรถไฟได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ได้เหรอ
ได้ครับผม
ที่ชื่ออะไรโนโนโยโย่ปะคะ
ฟูยูโน่ครับ
อ่ะยูโน่
อ่ะ โอเคค่ะ
ใช่ใช่ใช่ได้
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะจับแน่นๆ
Let's go ว้าว
เอ้ย
ว้าว ไปแล้วนะแบง
เอ้ยพี่เขาไปแล้ว โหพี่หมอกแบบภูภูเขาแบบลายล้อมมาเลยอ่ะ
ว้าวอุ้ย โอ้
ยังไม่รู้ว่าที่นี่คือจุดหมายแน่หรือเปล่า แต่ทั้งสองคนก็ติดต่อที่พัก ขอเต็นท์มาเตรียมกางกันก่อนละค่ะ ก็บรรยากาศดีขนาดนี้นี่นา
เคยกางเต็นท์เองไหม
ไม่เคยเลยฉันไม่
จริงเหรอ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกางเต็นท์
นี่
ที่ไม่ใช่เรา
อะไร
มันมีอันนี้อีกอัน
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของนาราที่ได้มากางเต็นท์เอาจริงๆมันไม่ง่ายเลยนะ ถ้าให้ทำคนเดียวอ่ะไม่ได้นอนแน่ๆ
อุ้ยมันใหญ่มากเลยเนี่ยเต็นท์อ่ะ อุ้ยพูดเป็นเล่น
ได้
เราก็นอนเต็นท์มาหลายที่นะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะกางเต็นท์เก่งกางได้ทุกแบบไปไหนมีเพื่อนคอยช่วยยังไงก็ดีกว่า
ว้าวไฟไหม้เต็นท์ไฟไหม้ นาราเคยแบบว่ามีความฝันแบบสูงสุดไหมว่าแบบเอ้ยตอนแก่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยขำอะไรวะ
เขินน่ะ
โอ้ยอ่ะ
ไม่รู้ดิคือเหมือนเหมือนแบบว่าไม่ได้มีความฝันที่แบบยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยดังนั้นแบบว่ามันเลยไม่ได้รู้สึกว่าเราจำเป็นต้องมีบ้านต้องมีรถอะไรเงี้ยแต่มองกลับแต่กลับมองว่า
อืม อืมอืม
อาจจะเป็นแบบปัจจัยสี่หรือเปล่าที่มันมันสำคัญในการดำรงชีวิตก็คือที่อยู่นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่า
อื ม อืม
พอรวมๆแล้วอะรู้สึกว่าการทำแบบโคกหนองนาสำหรับเราอะ
อืม
ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ นะ
อืมอืม
ที่เคยคุยกันตอนทำเดบิวต์อะ
เออเออเออจำได้จำได้คือคือเราก็แบบเป็นคนชอบอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแต่ว่า น่าจะตรงข้ามกันแต่ของเราคือแบบฉันอยากจะไปเที่ยวรอบโลกฉันอยากจะไปให้เยอะที่สุดแล้ววันหนึ่งอ่ะฉันอยากจะอยู่ที่
เออ อืม
บ้านหลังเล็กๆกลางหุบเขาแล้วก็ปลูกแบบผักเลี้ยงหมาหนึ่งตัว
อืม
มีภูเขาลายล้อมแล้วก็มีลำธารอะไรเงี้ยตั้งแต่คุยมาเราก็แบบไม่มีอะไรเหมือนกันเลยนะ
ใช
มีแค่เรื่องเนี้ยที่เหมือนกันก็คือการแบบโอเคฉันอยากจะมีบ้านเล็กๆแล้วปลูกผัก
่
ถ้าเราไม่ได้เดินทางด้วยกันก็คงไม่คิดเลยว่าแต่ละคนถึงแม้จะมีเส้นทางการเดินทางที่แตกต่างกันแต่เราก็อาจจะมีจุดหมายปลายทางที่เหมือนกันก็ได้เหมือนเรากับนารา
และจุดหมายปลายทางสุดท้ายของทั้งคู่คือสถานที่ใด ติดตามชมกันต่อช่วงหน้าค่ะ ช่วงที่แล้ว พลอยและนาราได้สร้างความทรงจำใหม่ พร้อมกับเติมเต็มมิตรภาพของคำว่าเพื่อน หลังจากนี้จุดหมายปลายทางของพวกเขาคืออะไร ไปชมกันต่อเลยค่ะ
เอ๊ะ พลอย พลอย
มา อะไร
มันมาแล้ว
อะไรมา
ทาดา
เฮ้ย
มาแต่เช้าเลย
อะไรอ่ะ ข้าวเหรอ
และเบาะแสสุดท้ายคือต้นกล้าข้าว เบาะแสนี้เชื่อมโยงกับสิ่งที่พวกเขาคุยกันเมื่อคืน แต่ว่าพวกเขาจะตัดสินใจไปที่ไหนกัน
สิ่งที่เราคุยกันเมื่อคืนถึงเรื่องความฝัน ก็พอจะเข้าใจแล้วว่า การเดินทางทริปนี้คืออะไร มันคือสิ่งที่เราคิดมาตลอดนั่นเอง
เราก็ได้แต่คิดอยู่บ่อยๆ แต่ไม่เคยได้ไปเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้จริงๆเลย เราก็เลยตกลงกันว่าจะใช้โอกาสนี้แหละ ลองไปดู ไปพูดคุยกับคนที่เขาทำจริงๆดูสักที
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้ว <laughs> ยังไงเอ่ยลมอะไรพัดมา
พวกหนูลอง search คำว่าโคกหนองนาสวนผึ้งราชบุรีแล้วก็ขึ้นที่นี่ที่แรกเลยค่ะ
อยากจะเรียนรู้เรื่องงานเกษตร
ใช
อืม
โดยเฉ
่
ใช่ค่ะ
พาะเรื่องโคกหนองนาโมเดล
คือหนูอะส่วนตัวแล้วเหมือนมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องโคกหนองนา เพราะว่าคุณพ่อเหมือนแบบแนะนำให้ดูว่าเฮ้ยลองดูสิอันเนี้ยมันน่าสนใจนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนคุยกันว่าแบบเออมันมันก็คงจะดีนะถ้าแบบว่าเราได้ใช้ชีวิตที่แบบว่ามันเรียบง่ายแล้วมันก็หมุนเวียนไปของมันแต่หนูก็ยังไม่ได้มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องโคกหนองนาว่าจริง
อืม
ๆ แล้วมันเป็นยังไง
โคกหนองนาคือภูมิประเทศ
ค่ะ
ภูมิประเทศแบบโคกภูมิประเทศแบบหนองแล้วก็มีนา
ผมไม่ อ่
อื
มันคือ
า
ม
ความหลากหลายทางภูมิประเทศ
ค่ะ
เมื่อเราพูดถึงภูมิประเทศก็คือมันคือระบบนิเวศแต่ละระบบนิเวศเมื่อมีระบบนิเวศที่แตกต่างคืออะไร
ก็คืออาจจะเออ
มีความหลากหลายของพืชพันธุ์
ก็มีความหลากหลายทางชีวภาพถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตเล็กๆอื่นๆก็ตามหากมีความหลากหลายมันก็เท่ากับมีบางไอสิ่งนี้หล่อเลี้ยงสิ่งนั้นมีนกหล่อเลี้ยงสิ่งนี้มีปลาหล่อเลี้ยงสิ่งนั้นมีจุลินทรีย์หล่อเลี้ยงสิ่งนี้
ค่ะ
ถ้ามันมีความแตกต่างแสดงว่ามันสนองตอบต่อความต้องการของสิ่งมีชีวิตหลายประเภทได้
อืม
นี่คือสิ่งที่พี่ทำมา
อืม
สิบปี
ฟังดูมันค่อนข้างจะทำยากมีตั้งหลาย step มากๆ อยากให้คุณลุงแบบว่า
นึกภาพไม่ออก
ช่วยพาไปดูได้ไหมคะว่ามันต้องทำยังไงบ้างในแบบพื้นที่แห่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ ได้ครับได้ครับ
และโคกหนองนาที่ลุงชัยจะพาพลอยและนาราไปนั้น ก็คือโคกหนองนาของพี่โสรสซึ่งเป็นคนที่เริ่มทำสวนมาได้หกปีแล้วค่ะ
ตรงนี้คืออะไรคะที่เรากำลังเดินขึ้นไป
นี่เรากำลังเดินเดินขึ้นเนิน ซึ่งซึ่งในพื้นที่เนี่ยก็คือเราถือว่าเป็นโคกก็เป็นพื้นที่ที่สูงที่สุดนะครับก็คือเป็นพื้นที่ที่เรารอดตายจากการในกรณีที่จะเกิดน้ำท่วมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อ๋อ โคก อ่า
พื้นที่ตรงนี้จะเป็นที่ที่ท่วมที่สุดท้าย เพราะว่าตรงนี้เป็นที่สูง แล้วเราก็ใช้ประโยชน์จากความสูงเนี่ยนะครับดูดน้ำขึ้น ระหว่างกลางวันใช้พระอาทิตย์ช่วยนะครับ ดูดน้ำขึ้นแท้ง
ค่ะ
เราก็สามารถใช้น้ำจากแท้งเนี่ยปล่อยรดปลูกผักปลูกต้นไม้ของเรา
อื ม
ติดติดกับโคกเราก็มีนา
ค่ะ
มีนานะครับ นาตรงนี้ก็คือเราขุดดิน
ค่ะ
ที่จากหนองเนี่ยเรามาทำโคก
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ทำบ้าน
ค่ะ
พื้นที่มันเป็นพื้นที่จากสูงลงต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยปรับตรงพื้นที่บริเวณนี้ให้เป็นนาขั้นบันไดซะ
อืม แล้วอันนี้คือหนองธรรมชาติหรือหนองขุดเองคะ
อันนี้ หนองขุดครับหนองขุดหนองขุดแต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าพอขุดไปปุ๊บก็เจอตาน้ำเลย
อ๋อ
โอ
ก็ขุดไม่ต้องลึกมากก็ก็รับน้ำแล้วก็สามารถที่ใช้ได้ใช้บริหารจัดการในพื้นที่อ่ะทั้งปี
้
โคกหนองนา ก็คล้ายๆกับการจำลองระบบนิเวศในธรรมชาตินะ แต่ว่าใช้ความสามารถของมนุษย์ในการออกแบบ จัดวาง ให้เกิดสมดุล ตามทฤษฎีที่พี่เขาบอกว่ามันคือการจัดการ ดิน น้ำ ลม ไฟ และคน มันก็เลยเกิดการหมุนเวียนต่อยอดกันไป จนเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งตอนเนี้ยส่วนที่นี่ก็เห็นผลจริงๆ
เราเดินเข้ามาแบบไม่รู้อะไรเลย ตรงไหนมันคืออะไรบ้าง ลุงชัยกับพี่โสรสก็จะคอยบอกคอยพูดว่าอันนี้มีประโยชน์ใช้ประโยชน์จากมันได้ทำให้เรารู้ว่าทุกอย่างนั้นมีประโยชน์และอยู่รอบตัวเรา แล้วก็ยังมีพี่แอลภรรยาของพี่โสรสยังพาพวกเราสองคนได้ลงมือทำเกษตรจริงๆอีกด้วย
ลองกินดู
ลองดูลองดู
ไหนๆเราก็มีประสบการณ์ร่วมกันแล้วเราจะลองกินผักด้วยกันอีกสักอันหนึ่งไหมล่ะนิดเดียว
โหกรอบมาก อืม เอาเรื่องเหมือนกันนะ อืม
ทริปนี้มันตอบคำถามตัวเองได้เหมือนกัน ว่าจริงๆแล้วเราน่าจะมีความสุขแบบนี้ได้ ที่เราคิดตลอดว่ามันใช่ไหม หลังจากนี้อาจจะกลับไปวางแผนแล้วก็ลงมือทำเลย
ธรรมชาติบำบัดมาก ทั้งสี กลิ่น แม้กระทั่งเสียงของลม ความรู้สึกของไอหนาว ไอแดด มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย สบายใจ ทำให้เราหายเครียดได้ มันเกี่ยวกับธรรมชาติหมดเลย กล้วยไม้ ภูเขา หมอกที่ขึ้นตามภูเขา หรือโคกหนองนา ธรรมชาติอยู่รอบตัวเราอยู่แล้ว เราต้องพึ่งพาอาศัยมัน เราต้องรู้จักรักษา และเรียนรู้ว่าเราจะอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างไร
เมื่อออกเดินทางจะเกิดความทรงจำใหม่ๆระหว่างคนที่ร่วมทางกันเสมอ จากที่ไม่เคยรู้จักอาจจะได้เรียนรู้กันและกันจนสนิทสนม จากที่ไม่รู้ว่าต้องเดินทางเพื่ออะไร อาจได้ค้นพบเป้าหมาย หรือเห็นภาพฝันของตัวเองที่ชัดเจนขึ้น และเรื่องราวเหล่านั้นจะไม่หยุดนิ่ง หากเรายังคงออกเดินทาง เช่นเดียวกับเทคโนโลยีที่ยังพัฒนาไม่หยุดนิ่ง จากจุดศูนย์กลางการคมนาคมแห่งใหม่ของประเทศไทย ได้เชื่อมโยงบริการรถสาธารณะ และสามารถพาเราไปทั่วทุกสารทิศได้อย่างง่ายดาย โลกนี้ยังมีอะไรให้เราค้นหาอีกมาก เก็บกระเป๋าและออกเดินทางกันเถอะค่ะ